สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างทางเดินลอยฟ้าหรือว่า Skywalk แห่งใหม่ บริเวณสี่แยกปทุมวัน ที่ในช่วงเดือน 2 เดือนนี้อาจจะมาชมกันถี่นิดหน่อย เพราะเอาจริงๆก็เป็นโครงการที่มีความคืบหน้าไปเร็วมาก แล้วด้วยเรื่องของการดีไซน์ที่แปลกใหม่ ก็เลยทำให้ Skywalk แห่งนี้อยู่ในความสนใจของหลายๆคนด้วยนะครับ ซึ่งโครงการ Skywalk แห่งนี้ก็ลงทุนโดยบริษัทสยามกลการจำกัด เจ้าของอาคารสยามปทุมวันเฮ้าส์ ตึกออฟฟิศขนาดใหญ่ที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ติดกับแยกปทุมวันแห่งนี้นี่เอง โดยมีผู้รับเหมาก่อสร้างคือบริษัท Crystal Snow Line Air จำกัด ที่ได้รับอนุญาตจากสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครครับ แนวเส้นทางของโครงการก็จะมีจุดเริ่มต้นเชื่อมต่อกับด้านทิศเหนือของ Skywalk เดิมบริเวณสี่แยกปทุมวัน แล้วมุ่งหน้าไปตามถนนพญาไทก่อนจะไปเจอกับทางแยก โดยด้านทิศตะวันออกจะเชื่อมกับศูนย์การค้าสยามดิสคัฟเวอรี่ ส่วนด้านทิศตะวันตกเชื่อมเข้าอาคารสยามปทุมวันเฮ้าส์นะครับ สำหรับรูปแบบโครงการเขาก็จะก่อสร้างเป็นทางเดินยกระดับขนาดกว้าง 4-6 เมตร มีความยาวรวมประมาณ 135 เมตร ตั้งอยู่บนเสาตามแนวเกาะกลางถนนพญาไท ซึ่งความน่าสนใจก็คือการออกแบบให้ตัว Skywalk เลี้ยวหักไปหักมา เพื่อเลาะหลบแนวเสาใต้ทางรถไฟฟ้า BTS ที่ตั้งขวางอยู่แบบนี้เลยครับ ความคืบหน้าล่าสุดของโครงการนี้เนี่ย ณ ช่วงต้นเดือนกรกฎาคม 2567 เขาก็ได้มีการติดตั้งโครงสร้างทางเดิน Skywalk ไปได้เกือบครบทั้งเส้นทางแล้ว รวมทั้งช่วงพาดเชื่อมหน้าสยามดิสคัฟเวอรี่ด้วย ณ วันที่รายการเราไปถ่ายทำก็จะเหลือแค่จุดพาดเชื่อมมาฝั่งหน้าอาคารสยามปทุมวันเฮ้าส์เท่านั้นเลย ซึ่งตามกำหนดการแล้วเนี่ย โครงการนี้ก็จะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในวันที่ 2 ตุลาคม 2567 หรืออีกประมาณ 3 เดือนข้างหน้านะครับ ชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ